ตอนตอน,นี้เขาอยู่ที่สนามยิงปืนเนะาะห้าเมตราเด้อพี่น้องผู้ดีแขกเขาซื้อเข้ามาแต่คนเดียวเนาะอ่าซื้อเข้ามาแต่คนเดียวโอ้ไปลไะเป็นเป้าเป้าไปละตัวนี้จักแมตก่อนสาว,วาอ่าเป้าโอ้เป้าห้าเมตรสิบเมตรโอ้มันมีมันมียิงไฟเป็นระยะเนาะอ๋อยิงครั้ง,งแรกนี่เป็นห้าเมตรก่อนโอ้นี่เส้นตาน่ากูมีแต่อ่ะ โอเคจัดหาดาวมีมาขอแล้วบ่สู้สวยฮต้โอเก็ต้องใส่ตัวนี้ในกันหูเดพี่น้องเนาะกันเสียงเด้อมันต้องใส่ตัวนี้กันเสียงเนาะนเะเสียบเจ้าบาเออพี่น้องต้องกันเสียงก่อน 可以打了。可以啦。是不是可以打了？可以啦，可以啦啊。戴了这个我声音听得听不见。哈哈哈哈哈。บังในพี่น้องอืมก็จะใช้ลูกปืน。我站在旁边的，看他打牌子。 ว <laughs> ่าวกับวัน้ยินเลยได้บัดนี้โอเคขีิตาละเ <c oughs> okay. อาแค่เขายิงกันได้บัดนี้แค่เขาสิยิง,อ,อ,ง <c oughs> อันผู้สาวอยู่นี่เขาเจ้าจกับ,บว่าภาษาจีนได้ได้พนะี่น้องเออเขาเจ้ากับว่านั่งสอนกันบอกวิธีเล็งวิธีอย่างต่างๆเนาะการเล็งกันอย่างเนาะอ่า มานี่ตันนี้เนี่ยเขาซื้อแพ็กเกจใน130หยวนเนาะเป็นโซเซียงเป็นปืนเอินปืนสั้นเนาะอะกาสาในตาละ

กินน anyway right? hm e uh> ี่แขกยิงล่ะยิงนี่ิบลูกฮะอ่าเขาลงหมู่บ้านนี่ลงรถไฟแล้วก็เสีเอาขึ้นลบางอำไแมนแมนสงเบาบางเอาไว้สอบางน้อกเลยอบางแมนมันใหญ่ยูเวียงไปเลยเอเก่งไรเก่งไรยิงซิลูกถึงสิบลูกเลยพี่น้องวาย นอกจากซุ้มฮอก็ยังมีอีกกลุ่มนึ่งข้างๆอี่หนาอยนิงเนาะเจ้าเจ้าเส้นให้เน่จ้เส้นซื้อจะใส่เน่ยไม่ได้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 มเดีไทยห้องก่อนเอออะให้เซ็นห้องฮับบด้เดิมเซออ่าเดิมเอ่อ่โอเคร่าโอเค่ะโอเคแล้วมั้โอเคอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็น,น่าจะเอาเพียงเท่านี้นะพี่น,น้องเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะถ้าผู้ใดอยากหู้เกี่ยวก,ก,ก,กับอันณาเกี่ยวกับการยิงปืนนี่กับการลอบกวนอันณาโอเคไหมโอเคอสวัสดีปะโอเคบายบายล่ะจบคลิปละจบคลิปเยอะขี้อ่ะ